สวัสดีครับผมบอสดอยแม่สลองนะครับ คือขออภัยที่มาช้าเพิ่งทำงานเสร็จเห็นกระแสไวรัลมากมาย ทั้งในโซเชียลทั้งนอกโซเชียลก็เลยว่าพี่บอสทำไมไม่ออกมาพูดบ้างวันนี้ก็ขออนุญาตออกมาพูดในมุมมองของบอสที่ได้รู้สึกแล้วก็สัมผัส ตลอดระยะเวลาหลายปีที่อยู่ดอยแม่สลองมาละกันนะครับถ้าเป็นภาษาชาวบ้านทั่วไปก็คือโคตรมีความสุขเลยที่ได้อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานตัวบริษัทเองที่พักก็ฟรีข้าวก็ฟรีเที่ยวต่างประเทศก็ฟรีเที่ยวในประเทศก็ฟรีอีกหลายอย่างอบอุ่นเหมือนได้เป็นครอบครัวเดียวกันน่ะถ้าพูดถึงเรื่องงานนะตั้งแต่ที่บอสรับงานนอกมาหลายปีที่ผ่านมาดอยแม่สลองไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์อะไรสักบาทเดียวจากงานที่บอสทำทั้งหมด ก็คือหางานได้ก็เอาไปสิดีแล้วมีความสามารถมีคนจ้างมีคนเอ็นดูก็หางานได้ต่อไปแต่ถ้า มาในรูปแบบตอนนี้อีกข้อตกลงหนึ่งคืองานที่บริษัทรับมาให้งานที่บริษัทรับมาให้ถ้ามองในมุมของธุรกิจ 50% บริษัท 50% ตัวเราบอสก็มองว่าก็โอเคนะเพราะว่าบริษัทต้อง support หลายอย่างหลังบ้านเราตากล้องทีมงาน location ทีมงานหลังบ้านจิปาถะหลายอย่างซึ่งเราก็มองว่ามันก็เป็น อีกอย่างหนึ่งที่ดีเป็นช่องทางการทำเงินให้เรา มีบริษัทคอยป้อนงานให้เราก็จะได้มีรายได้มากขึ้นเราได้ทำงานมากขึ้นปกติเรารับงานเองรับงานนอกเองพอมันมี2งานบริษัทรับเข้ามาให้เราก็คิดว่ามันก็โอเคนะถ้าเป็นข้อเสนอนี้บอสส่วนตัวบอสเองบอสก็ถือว่ายังรับได้เลยครับเกี่ยวกับการทำงานดี นะครับ ก็ยังงงอยู่เวลาที่เกิดกระแสดราม่ากันบอสก็งงว่าเอ้ย ทั้งที่เราเนี่ยเป็นคนในดอยแม่สลองแท้ๆและตอนนี้วันนี้ที่เวลาที่มีเหตุการณ์นี่เราก็ถ่ายอยู่ทำไมเราถึงรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็ดำเนินไปปกตินี่ถ่ายงานก็ happy ดีนี่มันดราม่ากันเหรอวะดราม่าเยอะขนาดไหนไอคนในยังไม่รู้เลยตอนนี้บอสก็รู้สึกว่าโอ้โห มันไปถึงขั้นนั้นกันแล้วเหรอ บอสมองว่าพื้นที่ของดอยแม่สลองเนี่ยเป็นพื้นที่แสดงความสามารถโชว์ศักยภาพแล้วใครจะเอาไปต่อยอดด้านไหนต่อยอดทิศทางไหนได้ไกลแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับบุคคล นะอันนี้ก็คือมุมมองหนึ่งจากตัวบอสเองยังไงสุดท้ายก็คือฝากดูละครบอสด้วยนะครับตั้งใจทำเช่นเดิมและก็รักทุกคนนะครับมันบ่มีหยังดอกอย่าไปคิดหลายบ๊ายบาย